ถอย
Shut down.
Chaos reigns! Oblivion!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Don't go away. Time for the let the ball
Ultimate. An enemy has been defeated. Shut
ball. You, my dancing partner. Right on the beat.
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dominating. Double. Your team has destroyed a tower.
In the name of the Laurel Spirit.
Ultimate.
Don't go away.
Shut down. An enemy has been defeated.
Don't go away.
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Hi.
Your team has destroyed a tower.
Right on the beat.
An ally has been defeated. Bloodbath.
You will see the unknown world now.
Double kill.
Nice assisting.
Legendary!
May the laurel spirit bless you. Don't go away.
Your team has... An enemy has been defeated. Legendary! Double kill!
รับสู่ ROV
อยู่กับช่องเตอร์เคเคนะครับ กับฮีโร่ที่ชื่อว่าอีเลน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
A day without dance is a betrayal of the forest.
ถอย โจมตี
Uh-huh. Fantastic variation.
เอาซับเขาไม่อยู่ก็สวยดิ เออ ต่อไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ta-da! Time for the ball.
เอาซับเข้ามาแล้ว ยิงไปยิงไปยิงไป เออ
A day without dance is a betrayal of the forest.
คีปเอาคีปหน่อยเอาคีปหน่อย กลางรอดมันอะไปไปช่วยไปช่วยไปช่วย อ้าวไม่รอดแน่นอน
First blood!
จังหวะนี้ โอ้โห สไลด์หนีเลยเหรอ กลับเลนเราดีกว่า ฟาร์มต่อดีกว่า โดน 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 เอาดิ เอาดิ โอ้โหเทลมา เออ ยิงหมดอะ เอาดี เอาดี บวกต่อเพื่อน
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
เทลเอาเทลยังไง โอ้โหโอ้แรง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  โอ้โหเกือบตาย ได้ปะ เออไม่กลับด้วย
Hi.
ดูเลือด เออ
ถอย ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว ถอยก่อน
มังกร เกิด
Don't go away.
โอ้ บวกกันแล้ว ผมมีเลือดอ่ะ
Hi.
An ally has been defeated.
โอ้โห
An ally has been
โอ้โหได้สอง
ขอโทษด้วย
defeated.
Don't go away.
โอ้ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ เออ สี สี เออ สีที
Dragon has been defeated.
เอาสวย
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วยเลน
An
Dark
โอ้
ally has been defeated.
ของเราถูกโจมตี
โหเยอะเกิน
An ally has been defeated.
ของตาม มาซี่มาซี่ช้างมาดิมาดิมาดิ
Hi.
เอ้ยมาดิมาดิกลัวปะล่ะมาสองก็ไม่กลัวหรอกมาซี่มาซี่เอาเพื่อนมาซ้อนแล้วเอาดิ
เราถูกโจมตี
มาดิเออ เอา เอายังไง เอาช้างก็เอาอ่ะจังหวะเนี้ยล้มช้างอ่ะเรียกล้มช้างเออสวยตันสวย เออเออโดนตันเอ้ยโอ้โหตายสวยโอ้โหสวยมาก เออฉีดโอ้โหสวยจัด
Kill. Enemy ultimate.
Slayer has been defeated.
Forget about being a princess. I just want to be Erin.
อือหือโดนเราเลี้ยว รอก่อนเราได้ของก่อนเจอกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทุกคน
A day without dance is a betrayal of the forest.
เออตันโดนสวยเอาเราเลี้ยวมาอีกเฮ้ยรอดปะน่ะ รอดรอดอ่ะ สวยเอาดีมาดีมาดี มาดีโหนโดนไล่ โอ้รอดปะเนี่ย โอ้ตายไม่น่ารอด เฮ้ยมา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 ฮิวฮิว เออแข็ง เอาโดนช้างโดน โดนโดนยิงโดนยิงไปดิ
ถูกโจมตี
ไม่กลับด้วยดื้อไม่กลับด้วยดื้อบายไม่กลับด้วยดื้อดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด อ๋อเอาดิ โอ้ตันก็ตันไม่โดน
I was taught the rules.
เอามัน อยากได้โจมตีมันเร็ว โอ้ เสียดาย
May I? That right on the beat.
ตอนนี้แหละช้างโอ้ยอ๋อเฮ้ย รอดไปเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ไหวไหวชิวไหวชิวไหวชิว มาซี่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 กลัวปะล่ะล้างโดนล้างโดนล้างโดนล้าง เออสวยเออต่อดีครับต่อ สู้กันไหมล่ะสู้กันไหมล่ะสู้กันสู้กันโอ้โหนี่เดียว โอ้โหเรายังไม่เก่งพอว่ะเราเรายังของเรายังไม่เยอะ เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ย มูลาดได้ปะนะเอาไม่ได้
Hi, my name is Erin. Uh, Just Erin.
เจอกันใหม่อีกสักรอบดีกว่า ช้างกระเทลมาเลยมาเลยมาเลย เอามัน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 อย่าไปกลัว เออมันที่มาดีมาเพื่อสู้เว้ย เฮ้ยอุ้ย
Don't go away. Fantastic variation.
อุ้ยสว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 ย เอ้ยเรียบร้อยเฮ้ย ลกมา โอ้โห โอ้โหแรงเกิน เออนั่นแหละยิงยิงเออ ไม่ได้สักตัวไม่ได้สักตัว สวยจ้ะไม่ตายทุกคนรอ ต่อไป
Hi. Fantastic variation.
ไหลป่าเขาไปทั่วเลยเรา เฮ้ยเราเลี้ยว
I was born
เอ้ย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 โอ้โหไม่ทัน ตายแล้วเราจะไปลาซะหน่อย เอาช้างตกมันเจอกันหน่อยไหมล่ะเฮ้ยเทลเยอะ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  โอ้โหโดนตบ มาดิ เออเอ้ยรอดครับผมจะไม่ต้องรอดครับผม มันเฮ้ยยกเว้นเทลอะตอนเนี้ยไม่ใช่ละ ไปสู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อ ทุกคนไปเฮ้ยดูเลือดนิดนึงดิขอดูเลือดนิดนึงได้ไหม เฮ้ยโลกโอ้ยระวังโดนยิงทีเดียวตาย เอ้ยโอ้โหตายเลย สวยเรา เราเรียกว่าตาย สวยจัด เพิ่งได้ชิ้นที่สองเองเหรอวะเนี่ย เฮ้ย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 ทำอะไรกันน่ะ โอ้โห คงคงจะรอดยาก อ้าวเทลแหลมนี่ มูลาทำมูลาทำอะไรสวย เทลเดินอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
I just want to be Erin.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว จบระวัง Dark Slayer ให้ที
Don't go away.
มา มา มีมังกรนะเฮ้ย บวกกันเหรอ อ๋อ ไม่มีใครช่วยเลย อ๋อ บวกก็บวกวะ โอ้โห เต็มป่าเลยปะนี่
Fantastic variation.
เต็มป่าเลยปะนี่ เฮ้ยเราเลี้ยวเจอกันหน่อยไหม สู้จริงเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ระวังนะ เออเทลมาดีเทลมาดี หลบก่อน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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้สวย ตาย ตาย โกโก้ อะไรวะ ไม่เป็นไรฟาร์มไปก่อนแล้วกัน เออทำไปก่อนตีป้อมตีป้อม เข้ามาดีเข้ามาดี อยากตายก็เข้ามาดี สีไง สวยของป้อมแล้ว อุ้ยตันสวย โอ้โหสไลด์หนีเฮ้ย เฮ้ยมีคนตายแทนวะ ใครจะตายอีกไหม ใครจะตายอีกไหมครับ ช้างหน้ามาดีช้างหน้า อีกอุ้ย เอาเลี้ยวโอ้โหสวย หาเทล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  โคตรบาง โคตรบางหรือแรงวะ ช้างช้างช้าง แข็งอยู่เหมือนกันนะ แข็งอยู่เหมือนกันนะ อ้าว ไม่ให้รอดหรอก ไปไหน ดับแดงมาแล้วดับแดงมาแล้ว เปรี้ยวเปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมาก เราเลี้ยวเราเลี้ยวเฮ้ยเราเลี้ยว เอาเทลมาดิเทล เปิดตีใส่คีบอะ จบ เทล เทลเทลโอ้ยสองเม็ด เกือบตาย เหลือขาดนิดเดียว เหลือกี่ร้อยวะน่ะ มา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  ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย ยิง อ๋อจบแล้ว ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย